ไม่รู้
แท้แดงพบกับเราอีกแล้วนะคะ ที่ช่องแคมป์ละมุนเที่ยวละไม
เย้
วันนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ไหนล่ะ
แคมปิ้งหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
มองดูรอบ
ทริปนี้เราไม่ได้มาแคมปิ้งนะ
ๆใช่เราไม่ได้มาแคมปิ้ง
แต่เรามาที่โฮมสเตย์กันเนาะ
ใช่
ที่ไหน
นี่ค่ะอ่าวครามโฮมสเตย์
อ่าวคามที่อำเภอสวีเหรอ จังหวัดชุมพรเนาะ
ใช่จังหวัดชุมพร
เออ
วาร์ปมานี่เลย
วาร์ปมานี่ คืออยากเปลี่ยน feel บ้างอะแบบดูดีโฮมสเตย์
ใช่
คิดเป็นหัวเนาะ หัวละมา 1,200รวมอาหาร3 มื้อ
1,200 ใช่
เออ ถ้ามาเยอะก็จะถูกกว่านี้ เออ ถ้ามาเพื่อนโหนุ่นนุ่นนุ่นตัวอะไรนุ่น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 
อืม อือหือ
ไอเหี้ยมมาแล้วนั่นน่ะ
ตบกระเป๋าก่อนสวยไหม
<laughs> คือนี่เรามาแบบอยู่โฮมสเตย์แบบบ้านๆเนาะ
ใช่ จริง
หิวยัง
ๆหิวแล้วเนี่ย
เรามาถึงที่นี่ประมาณบ่าย 2 โมงเนาะ
ใช
เออป้าทำกับข้าวกลางวันรอไว้อยู่
่ อืมต้องได้กินนะอาหารกลางวันน่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าป้าเขาจะทำอะไรให้เรากิน
เออ เอาอาหารกลางวันใช่ ใช่เนาะไปกินกันดีกว่า
ผักเหมือนน้ำพริกกะปิอ่ะแล้วเอาลง
นี่อาหารมื้อกลางวันของเรานะ เป็นไงจินัน เป็นไง
แซ่บมาก
อีกาเมาะขนาด
ไม่กล้า ไม่กล้าพูดเสียงดังเราก็ตกใจ
ฟินมากทุกคน
ให้เยอะด้วย
เนาะ เป็นไง
อร่อย ดูหน้าด้วย
หน้าดำปี
อีดอกมันย้อนแสง
มันไม่ใช่แบบสุกเสาอะไรอย่างเงี้ย
ต่อเพชรมันน่าจะเยอะ
อืม
ก็เต็ม หนูพ่อมึงไปลูก
เร็ว ลงมือ ลงไปเล่นน้ำไปอ้วน
มาเขาลงได้ใช่ไหม
ลงได้นะเกาะบันไดลิงไป เออ ไอเคมา
ตายมาก
ทำไรอ่ะ
ฮะ จะไปงมหอยเนี่ย
ลงไปดิลงไปดิ
หอยเต็มเลย
นี่นะคะเราแบบโห แบบบรรยากาศดีมากลมเย็นมาก ร้อนๆอย่างเงี้ยแต่แบบเหอดีเนาะ
เธอมีแมวตรงนี้ตัวนึง
ตัวมั้ง
คือมีความรู้สึกว่าบ้านหลังนี้นะ มันยิ่งแบบตกเที่ยงเลย
ตัวต้องมาถ่ายตรงนี้
ทำอะไรอ่ะ ผูกเองนอนเอง
ปลูกเองนอนเองนักเลงพอ
ชิลจัง
ได้เวลามื้อเย็นอีกแล้ว นี่ดูซิเรากินอะไรกัน
น่ากินมาก
หมึกอะไรอันนี้เขาเรียกหมึกอะไร
หมึกหวานค่ะ
หมึกหวาน
ใช่
อันนี้ผั
น่าจะหวานน่าจะหวานตามชื่อนะ
ดกุ้ง
มีปูมีกุ้ง
มีปูมีกุ้งมีปลา
มี ปลาราดพริก ปลาราด
เพิ่งจะกินกันตอนบ่าย3 โมง
นี่คืออาหารเย็นนะคะ
ตอนนี้5 จะ 6 โมงแล้วกินอีกแล้ว
เหมือนท้องไม่ได้ว่างเลย
ท้องไม่ว่างเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกอีกแล้ว แก๊สจะฟาดเอา
เฮ้ย ไม่มีโอ้ว่าย
อู้
เห็นไหมพี่ เราจะมีนี่ตรงนี้ครับ
อืม
บางทีก็มีปลาตัวใหญ่ๆเลย
อุ้ยมันจะออกตำรู
นี่มาเก็บทีนึงกี่ครั้งพี่คืน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี
คืนหนึ่งสองครั้ง่ครับพี่
มาแล้ว
ประมาณตี 10ทีครับ
ว้าว
4 ทุ่ม แล้วก็ ตี 4ก็แจ้งทีครับ
โอ้เยอะนะเนี่ย เยอะไหมพี่นี่คือเยอะไหม
เฮ้ยเพื่อนได้ตัวอะไรอ่ะ
นี่ที่ยังไม่เยอะพี่
เออ
ได้ตัวอะไรอ่ะ
ประมาณ
เฮ้ยไม่ใช่
เอาไม่ได้
ที่โลครับ
<laughs>
ไอ้กา
โอ้
โอ
ตอนนี้กา
โอ้
้
นั่นครับ
โอเค
อะไรที่
โอ้ยใส่ไฟไหม
ไม่ได้เตาบินมั้งครับ
อุ้ย
โอ้
มันพ่นน้ำใส่อ่ะ
โอ้หมึก
มันพ่นน้ำใส่เรานะ
นี่ครับถ่ายรูปไหมครับ
ตัวถ่ายแล้วเนี่ยกล้อง
มองไม่เห็นเลยเธอ
เห็นซูม
ตัวแดงๆ
มันเป็นอ๋อ
ไปเนี่ย
พี่จะเอามือจับก็ไหมครับ
มันตัวแดงๆไม่เอาไม่เอามัน
จับมือเดียวไม่ได้พี่
อุ๊ย
งงหอยอย่าง
มันเสียงแป๊ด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 อยู่นะ
เดี๋ยวไปให้ถึงครับ
อุ๊ย
อยากจับไหมอ้วนโอ้ยหน้าดำเลย
เอ้ยเรากินมันเมื่อตอนเย็นน่ะ
ครับผม
อุ๊ย
<laughs> ไหน
ก็เมื่อกี้เขาโดน
ดู
ไม่เสียตะกร้าแล้วพี่
ดู หน้าดำเลย
ตะกร้าครับทั้งเพเลย
เหรอ
มันกุ้ง
นะครับ
นี่ขนาดอยู่หลังสุดนะ
แล้วพี่สาว ช่วย
อืม
โอ
อื้
ไม่เป็นไรครับพี่
มอุ้ย
เออว่ะ
โอเคครับ
เธอเมื่อกี้คือมันพ่นน้ำเฉย
เดี๋ยวเอาไป หยิบมันอันนี้ไหม
อืม
มันดูดหรือเปล่าไม่ดูด
ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีปลามีพิษไม่มีครับ
ดู โอ้ยมันตัวใส
ถ้าไม่มีปลามีพิษก็พี่ก็
ตัวมาจับมา
จับได้ตามสบายเลยครับ
เร็ว
จับอะไร
จับปลาหมึกอะ
ยังไงอะ
นี่ครับดูสิครับ
มันคือปลาหมึกกล้วยใช่ไหม
ไปดิ
ปลาหมึกกล้วยครับพี่
อ๋อหมึกกล้วย
ตัวสีขาว ไม่มีไข่ตัวสั้นๆมีไข่ครับพี่แต่ตัวยาวๆตัวผู้ครับ
ได้เห็นใกล้ๆกันนี่แหละ
เอาโทรศัพท์มาถ่ายไฟถ่าย
พี่จับไหม
หยีๆนะ
ไม่เป็นไรครับพี่พูดได้เลยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวมันพ่นน้ำใส่อ่ะ
ปลามันดิ้น
นี่ก็จับไปดิ
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ไม่ครับ
อุ๊ยอืม
โอ้
อืม
พี่บ่าวยื่นชี้ข้าวกว้างครับถ้าจะยื่นอย่างเดียวครับผม
นี่
เป็นไง
ได้แล้ว
นั่นตัวเมียครับ
ตัวเมีย
อันไหนตัวเมีย
นั่นแหละครับแค่ผีพืชทางผีเลยครับ
นี่
นี่ครับมันมีไข่เสียวข้าวกับปีกท้อง
อืม นี่มันจะอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 ขอโทษค่ะ
มันจะยิบวุบวับวุบวับเลยฮะ
ถ้าว่าตัวผู้เนี่ยมันจะยาวๆมันจะท้องจะไม่มีครับถ้าไม่มีสีข้าว
อืม
อ๋อ
ครั้งแรก
ช่วงนี้ปลาหมึกเป็นข้าวตื้นเป็นข้าวหวางไข่ครับ
อืม
ได้แล้ววันนี้เรา
อืมได้แล้ว
จับบ่ได้แล้วนะ จับบังสิ
มีปลาเล็กปลาน้อย
อืม
เดี๋ยวปลาเอาปล่อยครับพี่ปล่อยเลยครับ
อ๋อปลาปล่อยเหรอคะ
ครับเอาปลาหมึกครับ
อันนี้ปลาอะไรคะ
เอาแต่ปลาหมึก
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรคะ
นี่ครับตัวเบนเดนี่ครับปลาแป้นครับผม
อืม
ปลานี่จะมีฟูงเป็น 2-3 พันโลครับ
อืม
อืม
ไปตัวแค่ว่าแวบๆแค่มีเนียงนั้นฟูงน้อยครับ
อืม
จับไหมเธอจับไหม
โอเคครับพี่
ไม่เอา
หนังก่อนครับ
ไม่จับ
<coughs> เดี๋ยวผมจับ ถึงเองครับพี่บ้าว
อ่า
ครับผม
เดี๋ยวถอยพี่เขาไป
พี่เขาอยู่เครื่องไหนล่ะ อ๋อถือจับโทรศัพท์นะ
นั่นน่ะ
ไม่ได้
ได้แล้ว
ตัวอะไรใส่ได้เป็นหม้อไม่ยังไม่นะ เดี๋ยวลอง
Good morning
Good morning Good morning ค่ะทุกคนบรรยากาศตอนเช้า
เป็นไงอิ่มไหม
ข้าวเหรอ <laughs> ดื่มด่ำธรรมชาติอยู่
ไม่ได้ถ่ายไว้กินข้าวต้ม
เออใช่กินข้าวต้มตอนเช้า
โหคักมากเลยอ่ะปลาหมึก
ข้าวต้มข้าวต้มทะเลใส่กุ้งใส่ปลาหมึก
เออปลาหมึกกุ้งเยอะมากกินไปกี่ชาม
ชามเดียวพี่อุ๋ยกินไปสามเนี่ย
กินไปสามเลยอ่ะอร่อยจริงโหเด็ดเด็ดอร่อยทุกอย่างเลยกับข้าว
เอออร่อย เมื่อคืนแบบ
เมื่อคืนก็กินไม่หมดเนาะ
อืม
เออมาคุ้มคุ้มอาหารสามมื้อ
ใช่
ทะเลหมดเลย
ใช่ แต่เมื่อคืนเราไปอะไรนะบาหมึกมาแต่ว่ามันไม่เห็นนะทุกคน
อืม เห็นอยู่นิดนึง
นิดนึงใช่ไหมตอนที่เขาเอาอันนั้นขึ้นมาเนาะตะข่ายใช่ไหม
เออ อืม อืม
แต่โดยรวม <laughs> มืดเนาะเมื่อคืนแต่เมื่อคืนเราก็ได้หมึกมาหลายตัวนะแล้วเราก็แบบ
ใช่ กินสดด้วย
ได้ลองกินตอนแบบสดๆแล้วก็ป้าเขาเอาไปทำแบบ
ต้ม
ต้มน้ำดำ
เออต้มน้ำดำอร่อย
เนี่ยเดี๋ยว
ไม่ได้ถ่ายไว้เลย
กินข้าวเสร็จก็เก็บกระเป๋าแล้วค่ะทุกคน
อืม
จบแล้วค่ะสำหรับทริปนี้ที่อ่าวครามโฮมสเตย์
เย้
โอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บายบาย
หน้าสดกันไปเลยจ้ะ ทำไมไม่ถ่าย